สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าถือเป็นเกียรติฐานะผู้รับใช้นะครับถือเป็นเกียรติในฐานะผู้รับใช้นะครับ หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อหกบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงโปรดยกท่านขึ้นในเวลาอันสมควรนะครับ ผมนึกถึงคำแนะนำตัวผมเมื่อหลายปีก่อนนะครับระหว่างการประชุมคณะผู้นำโฆษกได้แนะนำตัวให้ผมให้ที่ประชุมได้รู้จักว่า นี่คืออาจารย์โปรเกรียงไกรผู้รับใช้พระเจ้า ผมรู้สึกว่านี่คือคำแนะนำที่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับเพราะว่าคนมองเราว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์หรือคนของพระองค์นั่นเองครับ จริงๆแล้วตำแหน่งการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าไม่ได้เฉพาะผู้ที่เขาเรียกว่ารับใช้เต็มเวลาในคริสตจักรนะครับเพราะพระสัญญาของพระเจ้าในยอห์นบทที่สิบสองข้อยี่สิบบอกว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะอวยพระพรผู้รับใช้ของพระองค์นั่นหมายถึงผู้เชื่อทุกๆคนนะผู้เชื่อทุกคนที่ทำกิจกรรมทุกอย่างในเวลาของเขาด้วยท่าทีที่กำลังรับใช้พระเจ้าอยู่นะฮะในโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบหกบอกว่า ไม่ว่าเราทำสิ่งใดจงทำด้วยความเต็มใจเหมือนถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าทำสิ่งใดนะก็หมายว่าเราทำทุกๆอย่างนั้นด้วยท่าทีที่ทำให้กับพระเจ้าไม่ใช่ทำต่อมนุษย์นะครับความหมายเป็นแบบนั้น ดังนั้นความเป็นผู้รับใช้จึงกลายเป็นวิถีชีวิตของเราเมื่อเรามารู้จักพระเจ้านั่นเองนะครับการที่ผู้เชื่อยอมรับว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ค่อนข้างเป็นสิ่งที่แตกต่างจากโลกนี้นะครับเพราะว่าโลกนี้จะสอนเราว่าให้เราไขว่คว้ามาได้ซึ่งประโยชน์หรืออำนาจและสอนให้เราเพิกเฉยต่อการรับใช้ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่เป็นประโยชน์ตอบแทนนะครับ แต่พระเยซูคริสต์กลับสอนให้กับเราที่เป็นแตกต่างออกไปพระองค์แนะนำบอกว่าให้จ่ายราคาแจกจ่ายอาหารให้กับคนยากจนแม้ว่าเขาไม่มีค่าตอบแทนคืนเราหรือช่วยเหลือคนทุกข์ใจไปเยี่ยมเยียนแม้ว่า ตัวเราต้องจ่ายราคาอะไรทำนองนี้นะครับ พระเจ้าได้วางแต่ละคนในพวกเราในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าสามารถจะได้ปฏิบัติคนอื่นและรับใช้พระเจ้าได้ด้วย พูดในเชิงอุปมาก็คือว่า คนที่เราปฏิบัติหรือรับใช้เขาก็คือคนที่อยู่รอบข้างของเรานี่แหละคนที่อยู่ครอบครัวของเราที่ทำงานของเราในโรงเรียนรั้วมหาวิทยาลัยของเราแม้กระทั่งในคริสตจักรของเราด้วย ฉะนั้น เราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดออกไปสู่ผู้คนที่พระเจ้าทรงโปรดให้เรามีความสัมพันธ์ด้วยให้เราได้ทำงานด้วยเรียนหนังสือหรือหรือมีกิจกรรมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในคริสตจักรของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันการให้น้อยกว่านี้เป็นการที่ว่าเรากำลังปฏิเสธชีวิตที่ถูกเรียกมาเพื่อใช้นั่นก็คือชีวิตของการได้รับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนั่นเองหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับถือเป็นเกียรติในฐานะผู้รับใช้ สวัสดีครับ